สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับร้านสาระ DeeDee Channel นะครับ ครับวันนี้นะครับร้านสาระ DeeDee Channel นะครับก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ เกี่ยวกับการ เชื่อมต่อนะครับ เชื่อมต่อเครื่องเล่น Android นะครับให้มันสามารถใช้งานนะครับ ปุ่ม control พวงมาลัยได้นะครับ เพราะว่า เพื่อนๆหลายท่านนะครับอาจจะเปลี่ยนเครื่องเล่นนะครับ เปลี่ยนเป็นจอ นะครับ เปลี่ยนเป็นจอ Android แบบนี้นะครับ แล้วก็ นะครับถ้าเราไม่ตั้งค่า ให้เครื่องเล่นนะครับ มันรู้จักกับ ปุ่ม control ที่พวงมาลัยนะครับ ปุ่ม control ที่พวงมาลัยตรงนี้นะครับ มันก็จะไม่สามารถใช้งานได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาตั้งค่านะครับ จะต้องมาทำการเชื่อมต่อให้ปุ่ม control ที่พวงมาลัยนะครับ มันรู้จักกับ เครื่องเล่นของเรานะครับ มันจึงจะสามารถใช้งานร่วมกันได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะครับว่ามัน มันจะเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดเพลงนะครับ เพื่อนๆครับ เปิดเพลง นะจากนั้นเรามาดูที่พวงมาลัยนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าปุ่ม control ที่พวงมาลัยของเราอย่างเช่น ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงเนี่ยครับดูนะครับ มันไม่สามารถที่จะใช้งานร่วมกับจอ Android ของเราได้นะครับ ดูแล้วผมจะกดปุ่มเพิ่มเสียงนะครับ นี่ครับ นะครับ มันลดเสียงก็ไม่ได้นะครับ เพิ่มเสียงก็ไม่ได้ นะครับ ข้ามเพลงก็ไม่ได้นะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ แบบนี้เป็นต้นนะครับอ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ทำการตั้งค่านะครับเซตค่านะครับ ให้มันสามารถใช้ร่วมกันได้ทำอย่างไรครับเพื่อนๆนะครับ มาดูที่จอ นะครับ มาดูที่เครื่องเล่นของเรานะครับ อ่าเพื่อนๆก็กลับ กลับไปที่หน้าจอหลักนะครับ ที่เมนูนะครับ จากนั้นนะครับไปเลือก อย่างเช่นเครื่องเล่นตัวนี้นะครับ ผมก็จะมาที่ใบสมัครนะครับ จากนั้นเพื่อนๆมองหา แอปที่เป็นพวงมาลัย เอส ดับเบิลยู Learning ตัวนี้นะครับ ที่เป็นรูปพวงมาลัยเห็นไหมครับ คลิกเพื่อนๆกดเข้าไปนะครับ จะเห็นว่า เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ มันจะมีปุ่มต่างๆนะครับ เห็นไหมครับ มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง ปิดเสียงอะไรต่างๆเนี่ยครับ มันจะคล้ายๆกับปุ่ม control ที่พวงมาลัยของเรา เวลาเราจะเซตนะครับ เพื่อนๆก็มาดูที่ปุ่ม control ที่พวงมาลัยของเรานะครับ ว่ามันมีปุ่มอะไรบ้าง แล้วก็เซตค่าให้มันตรงกันนะครับ ซึ่งมันมีหลายปุ่มมากเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการเซตให้เพื่อนๆดูเป็นตัวอย่างนะครับ วิธีการเซตทำอย่างไรนะครับ ให้เราไปที่ตรงนี้นะครับนี่ครับ อ่า Begin Learn ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆนะครับ คลิกเข้าไปเลยเอ่อกดเข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับ Begin Learn นะครับปึ๊บ จากนั้นนะครับเพื่อนๆดูตรงนี้ มันจะเป็นสีแดงให้เรากดคีย์นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมากดคีย์ที่พวงมาลัยของเรานะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมจะเอาปุ่มเพิ่มเสียงก่อนนะครับให้เรากดค้างไว้พอเรากดค้างไว้นะครับตรงเนี้ยสีแดงๆนะครับมันจะกลายเป็นสีเขียวนะครับ อ่ามันจะขึ้นเป็นสีเขียว นะครับเพื่อนๆลองดูนะครับ ผมจะกดค้างไว้นะครับปึ๊บ อ่าเห็นไหมครับมันจะขึ้นเป็นสีเขียวแล้วนะครับ ให้เราเลือกคีย์นะครับตามที่เรากดตรงนี้นะครับเพิ่มเสียงเพราะฉะนั้นเรามาดูที่จอครับตรงไหนเป็นปุ่มเพิ่มเสียง ตัวนี้ใช่ไหมครับโอเคถ้าเป็นตรงนี้เราก็กด ที่ปุ่มเพิ่มเสียงเลยนะครับปึ๊บ นะครับอ่ามันตอนนี้มันได้ทำการเลือกแล้วนะครับ ก็คือนะครับก็คือเห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่ครับเห็นไหมครับมันจะมีปุ่ม น้ำเงินน้ำเงินออกมาด้านข้างตรงนี้นะครับ แสดงว่าเราทำการเลือกใช้คีย์ตัวนี้แล้วนะครับเห็นไหมครับตัวอื่นไม่มีสีน้ำเงินขึ้นนะครับมีแค่ตัวเดียวนะครับหมายความว่า ปุ่มเพิ่มเสียงตัวนี้มันได้ทำการเชื่อมต่อกับตัวนี้แล้ว นะครับอ่าต่อไปเรามาเลือกปุ่ม ลดเสียงบ้างนะครับกดค้างไว้ ปึ๊บนะครับ มันให้เราเลือกคีย์นะครับ เอาลดเสียงก็คือตัวนี้นะครับก็ติ๊กเข้าไปปึ๊บนะครับมันทำการเลือกล็อกไว้สองตัวแล้ว นะครับโอเคก็จะเป็นตัวนี้บ้างนะครับ อ่าตัวนี้เป็นปุ่ม เรียกอะไรปุ่มเพลงถัดไปนะครับย้อนกลับอะไรเงี้ยโอเค ปึ๊บอ่าก็น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ นี่ปึ๊บอ่าโอเคต่อไปตัวนี้ ปึ๊บ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ อืม ไอปุ่มซอสตัวนี้ โอเคไอปุ่มซอสตัวนี้เดี๋ยวผมเอาทำเป็น เป็นปุ่มปิดเสียงแล้วกันนะครับเอาเป็นปุ่มปิดเสียงคือเราจะสลับปุ่มไหนเป็นปุ่มไหนก็ได้นะครับแล้วแต่เรานะครับเราจะเอาปุ่มลดเสียงเป็นปุ่ม โทรออกโทรเข้าอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นตามนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่เราจะไปเลือกอ่าโอเคนะอ่าสมมุติว่าเราเซตเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้เรามากดตรงนี้นะครับ End Learn นะครับตรงนี้ปึ๊บนะครับ อ่ามันก็จะทำการ เอ่อ ล็อกแล้วก็ทำการเชื่อมต่อ นะครับ ปุ่ม control ที่พวงมาลัยของเรานะครับมันก็จะสามารถ ใช้งานควบคุมเครื่องเล่น Android ของเราได้นะครับโอเคเดี๋ยวทดสอบดูนะครับ ไปเมนูก่อนนะครับเดี๋ยวลองไปเล่นเพลงตัวเดิมนะครับ ปึ๊บ นะโอเคเดี๋ยวผมลองเพิ่มเสียง เห็นไหมครับมาแล้วเห็นไหมครับนี่กดเพิ่มเสียงที่พวงมาลัย เห็นไหมครับ อ่าลดเสียง เห็นไหมครับลดเสียง อ่าข้ามเพลง ปึ๊บ เห็นไหมครับอ่ามันก็จะข้ามไปเพลงที่สอง ย้อนกลับจากเพลงที่สองนี้นะครับเดี๋ยวย้อนกลับ ปึ๊บ มันก็จะเป็นเพลงที่หนึ่งเห็นไหมครับอ่าข้ามเป็นเพลงที่สอง อ่าโอเคเดี๋ยวลองไปเล่น YouTube ดูนะครับว่ามันจะ ได้หรือเปล่านะครับ อ่าเข้า YouTube ครับเราต้องเชื่อมต่อเน็ตก่อนนะครับ อ่าเข้ามาแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวลอง นะครับ เพิ่มเสียง เห็นไหมครับได้นะครับเห็นไหมครับ ลดเสียง นี่ครับ ข้ามเพลงเพลงต่อไป ปึ๊บน่าเห็นไหมครับ ย้อนกลับ ย้อนกลับอีก ย้อนกลับอีก อ่า ปิดเสียง เสียงก็จะหยุด นะครับ โอเคครับสำหรับ คลิปนี้นะครับ ก็คงจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ ซื้อเครื่องเล่น Android มาติดรถยนต์ นะครับแล้วก็ สำหรับผู้ที่มี control ที่ พวงมาลัยนะครับเราก็ทำการเชื่อมต่อได้นะครับ การเชื่อมต่อนะครับก็ง่ายๆนะครับตามที่ ผมได้แนะนำไป นะครับ ปุ่ม แต่ละปุ่มนะครับเราไม่จำเป็นต้องเอาตามนี้ก็ได้นะครับที่มันมีในตรงเนี้ยนะครับเราจะเซตปุ่มไหนเป็น เป็นอะไรก็ได้นะครับตามนี้เช่นผมจะเอาปุ่ม ปุ่มเพิ่มเสียงนี่เป็นปุ่มรับสายก็ได้แล้วแต่ผมนะครับปุ่มลบเป็นปุ่ม อะไรอ่ะเป็นบลูทูธก็ได้นะครับแล้วแต่ผมแต่เราต้องจำให้ได้ว่าเราเซตปุ่มไหนเป็นปุ่มไหน นะครับ อ่าเช่นตัวนี้ไอตัว ตัวซอสตัวเนี้ยจริงๆแล้วมันเป็นปุ่มเลือกเอ่อฟังก์ชันเนาะ อาจจะเป็น เอฟ เอ็ม นะครับเป็น ยู เอส บี เป็นอะไรเงี้ยนะครับแต่ผมก็จะไปเซตค่า ให้มันเป็น ปุ่มปิดเสียงนะครับปุ่มซอสตัวเนี้ยเนี่ยเห็นไหมผมเซตค่าเป็นปุ่มปิดเสียง นะเพราะฉะนั้นผมก็ต้องรู้ตัวเองนะครับว่าไอ้ตัวเนี้ยมันคือปุ่มปิดเสียงนะ นะครับเวลาเราเล่นเราก็ต้องมา เนี่ย ขณะที่มันเล่นเพลงเนี่ยเราก็รู้ว่าตรงนี้มันเป็นปุ่มปิดเสียงนะครับ กด เห็นไหมครับเสียงก็จะหยุดทำการหยุดเห็นไหมครับ นี่เสียงหยุดเลยเห็นไหมครับตรงนี้เปิด นะครับเสียงก็จะ ดังขึ้นมานะครับเราจะเซตค่าเป็นตัวไหนก็ได้อะไรก็ได้นะครับแล้วแต่เรานะครับแต่เราต้องจำได้โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกดติดตามนะครับร้านสาระ DeeDee เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องของเราด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ